การมีภูมิคุ้มกันตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง คือการมีทางเลือกทดแทนสำรองไว้เสมอ เมื่อเกิดปัญหาในด้านต่างๆขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพลังงานทดแทนหลากหลายรูปแบบ อาทิการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ พลังงานลม และการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลจากพืชเกษตร ซึ่งทรงเน้นให้เป็นโรงงานขนาดเล็ก มีกรรมวิธีง่ายๆ ที่เกษตรกรสามารถรวมกลุ่มกันทำเองได้ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันจากความผันผวนของตลาดน้ำมันโลก
การจะลดความเสี่ยงมากให้ดีที่สุด คือทำทุกอย่างภายใต้ฐานความรู้ สำคัญมาก
เพื่อป้องกันสภาพฝนทิ้งช่วงมากกว่า1 ปี แม้ว่าผืนนาของเกษตรกรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี จะมีสระน้ำประจำไร่นาอยู่แล้ว แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง คืออ่างเก็บน้ำห้วยหินขาว และเขื่อนขนาดใหญ่ คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เพื่อเติมเต็มให้แก่สระในไร่นาของเกษตรกรถึง2 ชั้น ซึ่งเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี้ต้องใช้งบประมาณการก่อสร้างสูง แต่มีพระราชดำริว่ามีความคุ้ม เนื่องจากสามารถอำนวยประโยชน์ได้หลายทาง คือสำรองน้ำไว้ใช้ยามแล้ง และป้องกันความเสียหายจากน้ำท่วม ซึ่งทำให้ประหยัดการต้องชดเชยความเสียหายปีละนับหมื่นล้านไปในตัว
ตรงนี้สำคัญนะฮะ คือบางอย่างเนี่ยอันไหนที่จำเป็นจะต้องเสียมากก็ต้องเสีย ถ้าดูแล้วว่ามันคุ้มค่า อย่างที่เรียกว่าขาดทุนคือกำไรไง
การที่จะทำโครงการอะไร จะต้องทำด้วยความรอบคอบ และอย่าตาโตเกินไป คือบางคนเห็นว่ามีโอกาสที่จะทำโครงการอย่างโน้นอย่างนี้ และไม่ได้นึกถึงว่าปัจจัยต่างๆไม่ครบ
ใครสักคนหนึ่ง จะต้องการลงทุนก็ไม่ใช่ไปกู้หนี้ยืมสินมาซะ เหมือนครั้งเมื่อปี 40 ที่เศรษฐกิจฟองสบู่แตก คือเกินตัวจนเกินกว่าเหตุ ถ้ากู้โดยมีเหตุผล นำไปใช้ประโยชน์ในการลงทุนที่ เป็นสมเหตุสมผล และมีช่องทางที่จะไม่เสียหายมากก็ทำได้แต่ไม่ใช่ไปกู้มาทำอะไรก็ไม่รู้จนเกินกว่าเหตุ
ถ้าเราทำโครงการที่เหมาะสม ขนาดที่เหมาะสม อาจจะไม่ดูหรูหรา แต่จะไม่ล้ม หรือถ้ามีอันเป็นไปก็ไม่เสียมาก